ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที นะคะ วันนี้เป็น อี พี แรกนะสำหรับรายการกินอะไรดีนะคะ วันนี้กินอะไรดี อี พี หนึ่ง ก็จะพามากินก๋วยเตี๋ยวร้านดังนะคะ ย่านเจริญกรุง สิบสี่ นะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันเลยว่าเออวันนี้จะพาไปกินร้านอะไร จะบอกว่า พออยู่บ้านนานๆเราก็จะคิดเมนูไม่ออกใช่ไหมอืมวันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวมาก็ โอเคมาเลยนะคะ เอ็ม อาร์ ที มาเลย ไปดูกันดีกว่าไป ตอนนี้เราเดินออกมาจาก เอ็ม อาร์ ที แล้วนะคะทุกคนกำลังเดินตรงไปที่ร้านนะ ก็ข้ามมาฝั่งตรงข้ามแล้วเดินตรงมาได้เลยนะคะ ประมาณ ห้าร้อย เมตรก็ถึงร้านแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะร้าน นะคะ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นเมนูเขาก็จะให้สั่ง บริเวณนี้ก่อนเลย ตอนนี้เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันธรรมดาคนก็เลยไม่เยอะมากนะทุกคนมีที่นั่งโชคดีมาก ปกติก็คือคนเยอะนะทุกคนวันนี้ก็คือเรามาวันธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นเหมือนให้สั่งเครื่องดื่มได้ มาเสิร์ฟแล้วครับวันนี้เราสั่งเป็น บะหมี่ลูกชิ้นปลาต้มยำแล้วก็ของแม่อะไรนะ เส้นเล็ก
เส้นเล็กต้มยำ
เอ้ยอันเนี้ยบะหมี่อันเนี้ยเส้นเล็ก <laughs> สลับกันแล้วก็สั่งเพิ่มเป็นยำไข่เยิ้มนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบเมนูเด่นของเขาเลยแหละ ไข่เยิ้มเป็นก้อนแบบนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะคะ ไข่อร่อยอ่ะ มันแบบไม่สุกเกินแล้วก็ น้ำยำดี น้ำยำมันนี้ดีมากเลย มานะคะมาลองก๋วยเตี๋ยวกันนะจ๊ะ เมื่อกี้ก็เติม พริกไปเติมน้ำปลาไปนิดนึงเพราะรู้สึกว่าน้ำเยอะไปนะทุกคน ใครแบบชอบน้ำแบบหกขีดก็คือให้ request เลยนะคะ สั่งเพิ่มนะจ๊ะ เป็นลูกชิ้นปลาต้มจิ้ม ชิมก่อน ชิมลูกชิ้นปลาก่อนนะ อืม ลูกชิ้นปลาดีเวอร์ อร่อย เมนูปิดท้ายนะคะ เป็นชานม ชานมไข่มุกน้ำตาลทรายแดง ซึ่งก็เขาก็จะขายอยู่ข้างหลังนี้เลยนะ ใครอยากกินก็สามารถสั่งเพิ่มได้นะคะ แก้วนี้ก็ราคาประมาณ หกสิบห้า บาท ก็ถือว่าแบบไม่แรงมากนะทุกคน จริงๆเขามีเมนูเยอะมากเลย มีเป็นนมสดเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เลือกด้วย ชิมก่อน อืม ไม่หวานเลยทุกคน ใครที่แบบชอบชานมแบบหอมๆอ่ะ ไม่เน้นหวานอ่ะ ก็คือแบบต้องต้องชอบอันนี้นะ อืม แต่ไข่ไข่มุกเขามันจะมีรสชาติที่หวานค่อนข้างแบบหวานเลย แต่ตัวชานมอะไม่หวาน ถือว่า work กว่านะคะ เสร็จแล้วนะทุกคน เมื่อกี้ก็จ่ายเงินไปในราคาแบบ สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะ มีของทานเล่นสองอย่างก๋วยเตี๋ยวสองชาม แล้วก็มีชานมนะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่แบบไม่แรงมากนะ ใครที่ผ่านมาแวะมาแถวนี้ก็แวะมาชิมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย